มว่างเปล่า ที่เต็มไปด้วยน้ำตา
Will all be destroyed.
เฮียทันเดอร์แม่งกูว่าเป็นโหลอะกูดูละ
When all hope wanes, I will rise to bring it back again.
ก็
เอา
For Lunarius!
เล่มานะเพื่อน
กว่ามันจะถึงก็
I am vigilant.
มันอัพปลาน้ำมูกมา
Move by moonlight.
พิมพ์นะหัวก่อน พิมพ์
For Lunarius!
เฮ้ยกูพาคิวไปตัวหนึ่งอะไรวะ
My way is open.
โอ้มันไหวปะไวะไอ้การ์ด
My power! Death to all malice!
เว้ยเซิร์ฟเริ่มกาก
อุ้ย
Fear my power! Enemies of the moon, beware! Fear my power! I am vigilant. My eyes are open.
อัพสามไหมโอ้
I am vigilant. There is no running from the light of the moon. Moved by moonlight.
เพื่อนกูสองอันเนี่ย
I am vigilant.
อัพ skill อะไรมาสองหรือสาม
ตาย
โอเค
For Lunarius!
เอาได้ปะ
My eyes are open.
เดี๋ยวสอง ได้ได้
Enemies of the moon, beware!
ไอ้กัสดันเลยดัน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  ดัน
I am vigilant.
ทำไมอ่ะ
ดันไอ้เหี้ยสามกองแล้วกูจะพู
For Lunarius! Cruelty and malice will all be destroyed.
อ๋อเซอร์ติวไป ไหนวะ ฟาร์มป่าหรืออะไรอ่ะ
ก็อาจจะ
เฮ้ยหาไป นี่ฮูก็สบายดูวะ
รอไอ้ฮูบอกโอ้ชิล
อ๋อมันทะเลาะกันเหรอวะ ข้างบนก็แย่งคลิปกันเองว่าไงวะ
ทำไง รีบพูเอ้ยรีบดันเลยนะเพื่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแย่งไปพู
ลูกมายังอ่ะยังไม่มาอีก
เออ
My eyes are open. There is no running from the light of the moon.
นั่นไงว่าแล้ว
ก็เดินไปรับคีบ ดิ
Move by moonlight.
นี่ไง
Death to all malice!
มันไม่ใช่ตัวจริงนี่หว่า เดินไปฟาร์มเลย
I am vigilant.
แต่มันก็ต้องเอาคีบตรงนี้อินเด
There is no running from the light of the moon.
ตัว
ตัวไหนวะ
I am the weapon of Lunarius, and by my hand you shall fall.
ตัว ได้กูหมด
Move by moonlight.
กูแตกเดี๋ยวกูพูงี้
When all hope wanes, I will rise to bring it back again. I am vigilant. Cruelty and malice will all be destroyed.
โอ้ยฮุกไม่ อยู่อ่ะ
For Lunarius! I am vigilant. My way is open. There is no running from the light of the moon.
ได้กู
โอ้ไม่ตายหรอ
ได้กู
I am vigilant. Move by moonlight.
แล้ว รีบชนพอดี โอเค
For Lunarius!
มาเอายามาส่ง หน่อยดิ
My way is open.
ได้
เฮ้ยมันแหลกอะไรวะ
ไม่ทราบ
My eyes are open. There is no from the light of the moon.
เพื่อนกูเลือดไม่น่าจะพอเล่น หรอรอยาว
I am vigilant.
เฮ้ยมันแหลกอะไรนักหนา วะ
My way is open. Do you fear death?
กูลาคีพาไป3ตัวแล้ว
เอาไงอ่ะ
เฮ้ยมันแจ็คกูไม่หยุด
ได้ละ
เลยว่ะเพื่อน
My eyes are open.
ปล่อยไปงั้นแหละตัวเดียวแล้ว
Enemies of the moon,
ทำไงมันแจ็คกูไม่อยู่
beware!
เหรอ
ใครเอ่ย
My way is open.
เพิ่งตื่น
Your crypts is under attack.
ขอบคุณมากนะ
I am vigilant. Move by moonlight.
มาดิจัด
ก็ที่ต่อแม็กอะ เอาดีนะกูหลับเลย
เออโอเค
Cruelty and malice will all be destroyed.
นักยาแดง
นี่ระวัง ดันดิ
I am vigilant.
เอาตายอย่าง งี้
My way is open. You really think
อันนี้
สองวิสองวิ
you're up to this? My eyes are open.
เอาอาแจกไม่รู้อะไรเลยหรอ
เอา
I am vigilant.
ไม่รู้อะไร กูจะตีให้มึง
อะไร ไม่กูเก็บกิวกูเวลาก็
นุ่มๆ
ไม่มองเลยหรอแจก
Move by moonlight.
ทำไงอ่ะ คลิปดันไหมน่ะไม่ดันนะ
My eyes are open.
ดันไปเถอะไอ้เหี้ย
ไม่กูสงสัยว่าคลิปดันหรือเปล่ากูได้ภู
เฮ้ยมันแหลกอะไรวะ
For Lunarius!
กูร้องแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมันแหลกอะไรหนา
All malice!
สรุปดันนะ
ดัน
เออ
I am vigilant.
ศัตรูหายไป
นี่แม็กมันนี่กูอีกแล้ววะ
อะไรวะ
Moved by moonlight.
มานี่ดิเอ้ย อะไรอ่ะ
By my
มียามียามียา
you shall fall.
เรา
My way is open.
เอาโง่จัดแล้วอยากกลางคืออะไรอ่ะ
For Lunarius! My way is open. For Lunarius! I am vigilant. When all hope wanes,
ตอบไปที่นั่นยับเลย อ่ะ
I will rise to bring it back again.
ทำไงแบบ
ไปเอาคลิปกูยาก
โอเค ใช่
For Lunarius! Moved by moonlight. I am vigilant.
เอาอะไรอ่ะมันอะไรอ่ะมันโง่อะไรอ่ะ ไม่ได้มอง
My way is open.
กูก็ไม่รู้
ไม่โง่หรอก
มาให้กูฮิวกูก็เอาดิ
ไม่ใช่ไม่โง่หรอกเพื่อนกูเก่ง
โอเครับทราบ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
แต่มันแหลกอย่างนี้มันไม่ไหวนะ
My eyes are open. Moved by moonlight.
จะแตกเต็มไฟยังอ่ะเพื่อน
เต็มไงอ่ะ
My way is open.
เพื่อนกูโดนตอดไม่หยุด กูก็เดินเติมยาอยู่
I am vigilant.
เอาเลย
ใช่อยู่
My eyes are open.
เฮ้ยมันจะยิงอะไรนักหนาวะ ไปกันบวกแล้ววะ
ศัตรูหายไป
ไอ้ยี่นั่นหายอ่ะกระเด็ดอ่ะ
I am vigilant.
มาละ
เออ
I am the weapon of the great Lunarius. Death to all malice! I am the weapon of Lunarius, and by my hand you shall fall.
เอาเพื่อนมาไม่เอาหรอ เอา
My eyes are open.
มันรู้ตัวแหละว่าจะหวอดตรงกู แต่กันเล็ดอ่ะ
Moved by moonlight.
กระเด็ดโดนในนี่แยกล่าง
My eyes are open.
เอาเพื่อนกูตายนะ
I am vigilant.
หลบละ
No weapon from the light of the moon.
ผมอยู่แยกล่างคนอันติไปศูนย์แน่
Cruelty and malice will all be destroyed.
เอา แม็กเล่น normal เหรอ
ก็ครับ
My strength will never falter.
เล่น normal อีกแล้วเล่นไม่เป็นเว้ย
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
For Lunarius!
เด็กๆไปเนาะ
โอ้ย
มันเล่น ง่าย normal อ่ะ
I am the weapon of the great Lunarius.
ง่ายสำหรับกูนะ
เข้าใจแต่ อย่าให้ผมเล่นเลย
When all hope, I will
อ่ะ
คุณก็เห็นแล้วนี่
rise to bring it back again.
ไม่ว่าน้ำป้อมหน่อย
ว่าผมเล่นแล้วเป็นยังไง
I am the weapon of the great Lunarius.
เอ๊ เขาตั้งเลยดิโอเคได้ละ
My way is open.
One of your cliffs is under attack.
Death to all malice! Cruelty and malice will all be destroyed. Moved by moonlight.
ผมหวัดหน้าป้อมแล้วผมไป stack creep นะคุณการ์ด
อืม
หวังว่าคุณจะไม่ตาย เฮ้ยเมาส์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 
คือ quest ผ่านแล้วนี่
หืม
ใช่ปะ quest ผ่านยัง
อะไร quest ยัง
ไอ้มัน
แล้วสองต้น
เข้ามากูเหรอ
I will rise to bring it back again.
อ๋อ
I am vigilant.
เฮ้ย เร็วไปชุดหนึ่งเหรอ
ใช่น่าจะเร็วไปชุดหนึ่ง
เอาว่านไป
แคมป์มันไม่ค่อยเหมือนกันอะ
มันเข้าไปในป่าเนี่ย
I am vigilant.
อืมเดี๋ยวกูถ้ามันกระดองกว่าจะเอานะ
My strength will never falter.
แม็กแม็ก แม็กมึงเห็นปะเนี่ย
อะไร โอ้โห
ดูเหี้ยอะไรเดินมาจะถึงอยู่แล้ว
แล้วก็ระยะคนไม่ถึงเนี่ยมันสั้นนิดเดียว
I am
ว่าดู
เวลสองเอง
เออใช่ปะแม็กระยะแอนโดมันสั้น
เออเอ้ยเมาส์เมาส์
Way is open.
แป๊บนึงเมาส์เป็นเหี้ยมั้ง เมาส์ไม่ไปเนี่ย
Eyes are open.
อะไรวะ
When all hope wanes, I will rise to bring it
อุ้ย
โอ้
เมาส์เป็นอะไรวะหรือเกม
Be destroyed.
เมาส์หรือเกม
My eyes
อะไรดี
เมาส์เมาส์เมาส์แม็ก
There is no running from the light of the moon.
เออ อะไรวะ ขอเคลียร์เมาส์นะ
มันทำ quest ได้แค่รอบเดียวเหรอ
รอบเดียวดิจะเอา quest กี่รอบอะไม่งั้นกูไอ้เหี้ยกูเป็น carry กูแต่ creep จนแบบ stat กูเท่า carry อะ
กูจะเอาสักสามรอบไปแม็ก
เอา
ขอกำลังเสริมหน่อย
ความเหนือเพื่อน
อะไร
Moved by moonlight. I am the weapon of the great Lunarius.
หวานต้องหวานนะ ไอเต่าเลี้ยวให้
I am vigilant.
ไอ้เต่าเซิร์ฟปุ๊บกูสลับเลยอะ
ไปรอ ไปรอ
There is no running from the
เฮ้ย
กันเลยกันเลยกันเลย
แม็กแม็กแม็ก
กันเลย
มีคนหนึ่งแม็ก
When all hope wanes,
ไหนอะ
ตรงป่าตรงร้านค้า
อืม
to bring it
เห็นแล้ว
again.
แต่ creep ต่อแล้วกัน
เออมันมาหากันละ
ไงเอาเปล่ามันไม่มี ulti
Eyes are open.
มันไม่มี ulti
บอกไม่มีสิ
เอา
บังให้อยู่
เพื่อนกูมันเอาฮาไปเปล่า
เอาดิ
ร้าน
เพื่อนกู
เออกัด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 ไอ้เหี้ยทำเหี้ยเนี่ย
บอกไม่มีอันตินะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
เอาก็เพื่อนเสียเหี้ยนี่ไปไหมหรอ
เออมาคูลดาวน์เสร็จพอดีแม็กมันเลยเข้าไง
เปลี่ยนกูแล้วครับ ขอคีบขอคีบขอคีบเพื่อนขอคีบ
อ๋อ งงเลยอ่ะ
เฮ้ยขอคีย์ไม่ได้หรอ
For Lenorius.
แต่เขาจะไปแบก ใช่ป่ะ
I am vigilant.
เออ
อ๋อทำไงอ่ะ
ใช่ป่ะไม่ใช่ carry ทันเดอร์ตัว carry
เขาก็อยากมีเงินบ้างอ่ะ
And by my hand you shall fall. Do you fear death?
ทันเดอร์เป็นเลนไหนอ่ะไม่วิ่งว่อนเลยวะ
ไม่ทราบได้ ไม่มีสวาบอกนะถ้าโดนช่วยไม่ได้นะ
อยากได้ป้อมล่างเนี่ยทำไมทีมมันไม่มากันวะ
เอ้ยแม็ก ก็เลยมากะมาล่าอย่างเงี้ยเพื่อน
เอาไรก็ทีมันไม่มาครับ
ก็เล่นกันสองคนก็ไหวเรื่องมันหกแล้วน่ะ
มานี่ก็มาดี มึงอยากได้คลิปหรืออยากได้คนนะเป็นกูกูอยากได้คลิปมากกว่าไอ้ที่ normal
มันมาอีกแล้วอะ
When all hope wanes, I
เฮ้ย
เจอ
ไม่เห็นแม็ก
to bring it back again. I am the weapon of Lenorius, and by
มันมีอันติแล้วแม็ก
เอ้ยแหลกอะไรกูดันคลิปออกแล้ว ไอ้การระวังนะเฮ้ย
มันวิ่งหาเอ้ยเนี่ย
เกม กูแหลกอะไรอ่ะ
My strength will never falter.
กูแหลกอะไรอ่ะไม่เข้าใจ
Wanes, I will rise to bring it back
กูก็แหลก
เฮ้ยแต่ปิงเยอะมากเลยนะ
ดูดิ ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยกูแหลกจริงๆเนี่ยไม่งั้นกูฆ่าเต่าแล้ว
ปิง 80อะแม็ก ปิง80เลยอะ
กูแหลก
สาระเลยไม่งั้นกูเอาไอ้เต่าตายไปแล้ว
My strength will
เอากูโดนยิงอีกแล้ว
กระเลดอยู่ล่าง กระเลดอยู่ล่างกระเลดอยู่ ล่าง
I am vigilant.
แปลก
When all hope wanes, I will rise to bring it back again. My eyes are open.
ๆฟาโลอยู่ล่าง
There is no running from the light of the moon.
คือมันเวล8อะแต่มูลกูเวล11
Lunarius.
ใครจะเกิดก่อนกันนะใช่ปะ
มึงว่าใครจะเกิดก่อนกันอะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่วับล่างลงทีม
บันไลละ
I will rise to bring it back again.
โอ้โห บันไลจัดอะแม็ก
คือถ้ามีคนวาร์ปลงอ่ะกูเมื่อกี้อย่างนั้นอะแต่ไม่มีไง
I am the weapon of Lenorius, and by my hand you shall fall.
เรียนไม่พร้อม
ไลเวล12แล้วอะ
ต่ออะไรอ่ะเขากลัวนี่
แม็กดูของกันหน่อยได้ไหม แม็กดูของกันหน่อย
นี่ไงกดให้ดูแล้วเนี่ย
อ๋อแสดงว่ากูไม่ขึ้น
แหลกว่ะ
My eyes are open.
เอ้ยก็ เฮียเร็วอยู่นะ
ไม่เร็วไม่เร็วช้ามาก
Malice will all
เฮ้ยอันติมันคูลดาวน์เร็วจังอะเพิ่งอันติไอ้แม็กไปเอง
หรอ
When all hope wanes, I will rise to bring it back.
เฮ้ยเมาส์เหรอไม่ใช่มั้งอะไรวะ
Cruelty and malice will all be destroyed.
เมาส์
หรอ ขึ้นลงลงก็ขึ้นลงลงซ้ายขวา
คือเนี่ยเห็นนี่เห็นเมาส์แม็กอะปกติเลย
อ๋อ
I am the weapon of Lunarius, and by my hand
ว่าไปจังหวะเมาส์อะ
When all hope wanes, I will rise to bring it back again.
อุ้ย
กูละ
โอ้โหแม็กตายอะ
ไม่เป็นไร normal ไว้
อืมเพิ่
ตังค์กูไม่มีอยู่แล้วล่ะเมื่อกี้เดินออกมา
When all
ง
<laughs> ไม่บอก
hope
มาเองไอ้แม็กเอ้ย
I will rise to bring it back again.
ไอ้กันเหรียญมันทุบแรง
แล้ว
รู้ได้อยู่แล้วแต่มันจะขึ้นมือฟาร์มมาเด ก็จบอ่ะ
ใครขึ้นมือฟาร์ม
อาการเล่นไง
Do you fear death?
เฮ้ยแต่โซโอ้โซติวจะออกวอล์กชิ้นแรกเลยเหรอ
There is no running from the light of the moon.
กูก็รอเซฟไปไกลก็ชนะแล้วกัน
โอ้ยค้างค้างแม็กกูมาคิวค้าง
My strength will never
อัน
โอ้
falter.
นี้กูว่าไม่ใช่
ป้อมล่างมัน
เอาป้อมมะ
แม็กแล้ว
ยังไม่ได้อีกเหรอ15 นาที เฮีย
Do you fear death?
เฮ้ยอะไรอ่ะไม่กดวาร์ปไม่ได้อ่ะ
When all hope wanes, I will rise to bring it back again.
ไม่มีสวาร์ปนะกัด โดนฟาโลเข้ากูช่วยไม่ได้
มาแล้วล่ะ นี่มันแหลกว่ะงุนงิดว่ะเกมนี้
โอ้ยอะไรเนี่ย
Your crypts is under attack. Do you fear death?
ไปดู
My way is open.
ไม่เป็นไรแม็กค่อย
ปกติเลยนะ
I am vigilant.
ยังไม่ได้ป้อมล่างเลยอ่ะ
ๆไม่แต่ว่า13แล้วนะกัสอะ
มันปกติอยู่แล้ว
ปกติ
อืม
ประเด็นก็คือไอ้เหี้ยป้อมกูยังไม่ได้อ่ะ
Cruelty and malice will all be destroyed.
พีโอไปหา
I am vigilant.
อ่าป้อมกลางมาดีนายไปแล้ว
รอละ
ก็โอเคอะโอเคหน่อยเว้ยแม็กได้100
แต่เหี้ยให้สัตว์ดีนายป้อมนี่แม่งเสียตังค์ที่ผ่านไป
I am the weapon of the great Lunarius. Do you fear death?
จะเอากูละ
ก็เลยแม่งไล่เลยเดี๋ยวเนี้ย มันจะหากัสอย่างเดียวเว้ย
ไล่ แต่ทีมมันไม่ซ้อนหรอ
เฮ้ยสวยฟาโลเออ
ตันได้ตันได้ตันได้
เฮ้ย โอ้โหแม็ก
นี่อะไรเอา หัวไม่ทันว่ะ
หว่าช้าว่ะเพื่อน เอ้ยแต่ไม่เป็นไรกัดไอ้นี่อยู่กัดรวยอยู่
คือกูบอดช้าหรือกูแหลกว่าเอาดีๆเนี่ย
อันเนี้ยไอ้ภาพเมื่อกี้คือแม็กว่าช้าเพื่อน
ไอ้เหี้ยกด
<laughs> ไม่กูมองอยู่กูมองอยู่เพื่อนแม็กว่าช้าจริงเพื่อน
ขยับ กูขยับแผ่นรองเมาส์อ่ะขั้นแรกอะกูรู้สึกว่าแบบเมาส์มันไม่ใช่ก็ไม่รู้
ไอ้ยแต่ช้าจริงนะเมื่อกี้กูเห็นอยู่
เออ
นั่นแหละ เอาในรางก็เหรอ
มันมาอีกแล้วทีม
Move by moonlight.
วู้ฮู้ อ่าหนึ่ง สองสาม เจอกัก
คุ้ม
When all hope wanes,
เว้ยแม็กเมื่อกี้โดนโซนเต็มเลยเมื่อกี้
รอแล้ว
ได้มือฟาร์มแล้วกันเลย
Do you fear death?
กูเบรกเขาแล้วกูเบรกเขาแล้ว
No running from the light of the moon. Move by moonlight.
สวยแม็ก
When all hope wanes, I will rise.
ทันปะ กูมีเปิดแบบ3 วิ สวย
My way
มันจะผ่าน
โอ้โห
โอ้แหลก
will never falter.
แล้วจะภาพกูปกติทำไมแม็กแหลกวะอันเนี้ยสงสัยละ
แหลกครับ
The Hellborn have destroyed
ปิง74 เฮีย
ปิงไอ้แม็ก82
โอ้ยเหี้ยคลิกไม่ไป
My eyes are open. Cruelty and malice will all be destroyed.
ยายยายทำไรอ่ะ
My strength will never falter.
ยาย
Move by moonlight.
เดี๋ยวล่าง
ทำไร ยาย
I am vigilant.
ทำไรอ่ะ
For Lunarius!
อ๋อเปล่า
Move by moonlight.
โตอยู่แล้ว
มันหยุดไม่ได้เลยอ๋อ skill อ่ะ
มันอยากได้คีป
There is no
ยึดเลยมา โอ้ยแหลก
อ่ะ โอ้ การหาโอ้เออ
เกี่ยวตายแล้วมั้งที่นี่
My way
ว้าไปแล้ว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  มาหากูมาหากู
For Lunarius! When all hope wanes, I
กูมีดัตไม่หยดฟ้านะ โอ้ยแหลก
โอ้ยมันเอากันไม่ลงแล้ว
Move by moonlight.
เอาของได้ปะ
เหมือนโซติลมันจะวับเข้ามา
Slaughter on, you fiend!
ไม่รู้ดิ
เอาอะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
สวยจัดแม็ก
ตัดได้ จบ
โอ้มูล17เอาอะไรชนะเอาอะไรมาแพ้อะ
โคตร แหลกไอ้เหี้ยตอนเนี้ย